ครับวันนี้พบกันที่เดิมครับ ริมคลองของเรานะครับวันนี้ บรรยากาศวันนี้ ฝนตกครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ นี่ถ้าตากผ้านี่คือจบเลยเนี่ย ซักผ้าคือจบเลยไม่มีแดดเลย จะมาเห่าอะไรเลยไป อยู่ตั้งนานไม่เห่าพอทำคลิปปุ๊บเห่า มาวันนี้ลุย อาหารกันวันนี้มีอะไร นี่ครับ ปลาสับผัดพริกแกงผักบุ้งนี่เมนูนี้ แจ๋วเลย แจ๋วแจ๋ว อันนี้คืออะไร ซุปหน่อไม้นะครับ แล้วก็มีปลาหมึกเค็มด้วย ลุยก่อนคำแรก อืม อืม แจ๋วเลย กินหมดไหมเนี่ยข้าว เยอะ ปลาไม่ได้เลยวันนี้ ตกจอปลาไม่ได้เลย ปลาไม่ติด เอาเลย ไม่ต้องตัดเลยแบบเร็วๆเลย อืม ลุยลุย อร่อยจริงเมนูนี้ อืม อืม เยี่ยม เนี่ย เข้ากันมาก หมึกเค็ม ถุงยี่สิบบาทถูกมาก อืมทอดกรอบๆเจ๋ว เช้านี้ เจออาหารดีเข้าไปแล้วสบายแล้ว ลุย โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ